เป็นลุคสบายๆ แต่งได้ทุกวัน ดูธรรมชาติที่สุด น้อยแต่มาก เลิศเนาะ Oh my god เป๊ะกะปุ๊กวันนี้นะคะ ใครอยากแต่งหน้าแนว neutral tone แบบนี้ มาดูคลิปนี้เลย neutral tone จะเป็นโทนที่มีความละมุนกว่าที่ปุ๊กลุกแต่งเป็นประจำโทนน้ำตาลอ่อน ชมพูตุ่นตุ่น feel natural มีความเป็นธรรมชาติสูง อันดับแรกปุ๊กลุกลงผิวมาแล้ว ผิวที่ปุ๊กลุกเลือกใช้ก็จะเป็นรองพื้นที่มีความเป็นธรรมชาติ บางเบา ให้ความรู้สึกที่ไม่ matte หรือว่าไม่ glow จนเกินไปอนาตาเซียสี medium brown จริงๆอะคิ้วเอาที่ทุกคนถนัดได้เลย แต่ว่าปุ๊กลุกว่ามันเป็นงานตางานแก้มงานปากมากกว่าทำให้เราดู neutral นิดนึงคิ้วเราก็จะไม่ยาวมากเท่าไหร่ จากนั้นเราก็จะปัดขนคิ้ว BR2 เราก็จะไม่ตั้งมากหรือว่าไม่นอนมาก เราจะยืนความรู้สึก natural เขียนคิ้วยังไงให้คนจับไม่ได้ว่าเขียนคิ้ว ต่อมาจะวินเดโซสี 09 09 09 09มากทุกคน ตัวเนี้ยก็จะทำให้ตาเราลงสีอะไรมันก็ไม่หมองไม่หม่นอะเพราะว่าตาคนปกติมันก็จะมีความดำคล้ำด้วยเส้นเลือดที่อยู่ตรงตา แต่พอเราลงตรงเนี้ยที่มันเป็นสีสว่างไปอะมันก็จะทำให้ตาของเราสามารถที่จะไปโทนไหนก็ได้ ซึ่งวันนี้เราจะใช้โทนพีชน้ำตาลอ่อนๆ Dasique Mood Shadow Palette 03 พีชอ่อนๆ น้ำตาลนิดๆ ผู้หญิงผิวสองสีสามารถไปพีชแนวนี้ได้ ไม่แปลก ไม่ชมพูเกิน ไม่ส้มเกินกูก็จะลงสีพื้นน้ำตาลอ่อนๆ ไปก่อน ปลายตาอยู่ตรงนี้แต่เราจะลงกว้างๆ ไปหน่อย natural มันคือรู้สึกสบายตา น้อยแต่มาก ความรู้สึกก็จะเป็นเหมือนถ่ายโฆษณางานผิว ได้เบ้าละ รู้สึกสบายใจ ต่อมาขอลองเป็นโทนน้ำตาลนี้เข้มขึ้นมาหน่อยนึงเราว่าลุคเนี้ยมันน่าจะเป็นลุคที่ยากสำหรับเรานะ เพราะว่าเราติดแต่งแบบจัดเต็มมันสวยพุ่งไปเลย เอาชมพูพีชๆลง มันพุ่งอยู่นะเฮ้ยได้ มี dolly eye สักนิดนึงนะ ต่อมาเอาสีน้ำตาลมากรีดอายไลเนอร์ ขึ้นชื่อว่าปุ๊กลุกมันก็ต้องวางนิดนึงอะถ้ามันเบาๆก็ให้เราอะดิ ต่อมามัสคาร่า เลิศเนาะ Oh my god มารีดาวกามาเปิดช็อปที่ไทยด่วน ความว้าวคือ มันไม่จับตัวเป็นก้อน ซึ่งปกติเวลาเราเจอมัสคาร่าที่มันเพิ่มความยาวมันจะเป็นก้อน ข้างเนี้ยสวย <laughs> ยาวไปปะ คือเราจะเป็น natural ได้แต่มันต้องเป็น natural ที่ต้องไม่เบาอะเราก็เลยเติมสีน้ำตาลเข้าไปเพิ่ม ก็สวยเลยอะเนี่ยอุ้ยอย่างเงี้ยแล้วถูกต้อง ถ้าแต่งหน้าเราต้องแต่งให้คนรู้สึกว่าเราแต่งหน้าเข้าใจปะถ้าเราแต่งแล้วแบบนี่คือแต่งหรือไม่แต่งเนี้ยไม่เอา ต้องแต่งให้รู้ว่าแต่งเว้ย ก่อนจะแก้มขอลง skin ผิวอีกสักหนึ่งที แบบบางๆ เริ่มต้นสตาร์ทที่สี RS 01เราคิดว่าสีเนี้ย neutral สุดๆละ อุ้ยน่ารักนะ พอตาน้ำตาลแล้วว่าแบบแก้มมันก็ต้องพอปขึ้นมานิดนึงปะเนี่ยที่เราเลือกใช้เนื้อเป็นดินน้ำมันอะเพราะว่าพอความไม่ฝุ่นอะมันก็จะมีความแบบ natural กว่า finish มันก็จะดูผิวที่มันมีความเงาที่ไม่เงาเกิน เอาสีนี้มาเติมนิดนึงดีกว่า CR 02เราจะเพิ่มด้วยดาซี03น้องจะเป็นสีเบาๆเลย ตัวแป้งฝุ่นข้อดีคือมันจะซับหน้าผิวให้ผิวของเรามันดูแบบดูสดชื่นขึ้น พอเป็นสี neutral เราจะทำเป็น feel โคลงๆแต่ไม่พุ่งมากอุ้ยน่ารักนะ ขอ contour หน่อย ไฮไลท์เราจะใช้เป็นตัวนี้นะเนื่องจากว่าเราจะไม่ให้มันพุ่งเกิน เราก็จะลงไฮไลท์อย่างนี้งานปากเราก็จะเป็นงานซือเหมือนเดิม Dasique 01 Sand Beige
เพื่อความละมุนตุ่น เราจะเอาสีนี้ที่เป็นอายแชโดว์มาลงทับเพื่อให้น้องดูฟุ้งขึ้น ตอนแรกเราจะใช้แป้งเกาเกียร์ก่อน
จากนั้นเราจะใช้โทนสีอะไรอย่างเงี้ยลง มันก็จะเบลอๆไปเลย พอมันเบลอๆปั๊บอะมันก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น จากนั้นอันนี้คืออามูสี 01 เฮ้ย สีน่ารักเฉย เฮ้ย อันนี้ก็น่ารัก สี Mixed Berry และปิดจบที่หินสี TP 005
ตัวนี้จะทำให้ผิวของเราดูธรรมชาติที่สุด น้องจะมีความเป็นชมพูแล้วก็มีความเงานิดๆ
เราเอาเข้าไป top ตรงนี้เลย เพื่อให้น้องแบบมีความผิวธรรมชาติ มันจะทำให้หน้าแก้มเราดูแบบจุโบจุใจอ่ะ น่ารักเลย เป็น feel แบบเนี้ยขอเติมหัวตาไฮไลท์นิดนึง
และนี่ก็คือ neutral tone ของปุ๊กลุกใครที่อยากได้ feel ที่มันไม่จึ้งจนเกินไป ก็สามารถแต่งลุคนี้ได้ทุกวันเลย neutral tone มันก็จะมีความมองแล้วรู้สึกสบายตา เพราะว่าเราเลือกใช้โทนสีที่เป็นโทนธรรมชาติ สีน้ำตาลอ่อน หรือว่าโทนชมพูตุ่นๆ ส้มตุ่นๆ สีที่มันไม่ได้เป็น cool tone หรือว่าเป็น warm tone จนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นผิวขาวหรือว่าผิวสองสีก็สามารถที่จะแต่งลุคนี้ได้ เป็นลุคสบายๆ แต่งได้ทุกวัน แต่ว่าสำหรับปุ๊กลุกใช้เวลานานกว่าแต่งหน้าปุ๊บปั๊วปังๆใครที่บอกว่าอยากลองเปลี่ยนลุคเป็นแต่งโทนแบบ neutral tone ก็สามารถไปแต่งตามกันได้ วันนี้เป๊กกับปุ๊กไปก่อน ใครชอบกดไลค์ กด save กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เป๊กกับปุ๊กด้วยนะคะ บ๊ายบาย